รู้ไหมวิธีการสังเกตอยู่ห่างๆแบบ New Normal อาการของคนมึนเมาต้องทำยังไง เราสามารถสังเกตจากการแสดงออกทางร่างกาย อารมณ์และพฤติกรรมได้นะ เช่น แสดงอารมณ์อย่างไม่เหมาะสม พูดเสียงดัง พูดมาก แต่ขาดสาระ ก้าวร้าว พูดไม่ชัด พูดอ้อแอ้ รวบคำเข้าด้วยกัน จนบางทีอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง ตาเยิ้ม ตาแดง ลืมตาไม่ขึ้น มีอาการซึมมาก หรืออาจจะถึงขั้นหมดสติไปเลย มีกลิ่นแอลกอฮอล์ซึมออกมาจากตัว คนที่มีอาการเมาสุรามักจะคุมการเคลื่อนไหวไม่ได้อีกด้วย เรามาดูวิธีการประเมินเบื้องต้นจากอาการทางร่างกายกันนะครับ วิธีที่ 1 แตะจมูกตัวเอง หลับตายืดแขนไปข้างหน้า แล้วชี้นิ้วออกไป จากนั้นให้งอข้อศอก และเอานิ้วมาแตะที่ปลายจมูก โดยไม่ลืมตา หากแตะที่ปลายจมูกไม่ได้ แสดงว่าบุคคลนั้นน่าจะอยู่ในภาวะมึนเมาสุราครับ ทำได้แบบนี้ผ่านเลยครับ วิธีที่ 2 เดินและหันให้บุคคลนั้นยืนตัวตรง จากนั้นเดินสลับเท้าโดยให้ส้นชิดปลายเท้าเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า 9-9 แล้วหันตัวด้วยเท้าหนึ่งข้าง จากนั้นเดินสลับเท้าแบบส้นชิดปลายเท้า 9-9 หากไม่สามารถที่จะเดินให้เส้นเท้าชิดปลายเท้าได้ ต้องใช้แขนช่วยพยุง หรือว่าล้มเซ แสดงว่าบุคคลนั้นน่าจะอยู่ในภาวะมึนเมาสุราแล้วครับ แต่ถ้าทำได้แบบนี้ผ่านเลยครับ วิธีที่ 3 นะครับ ยืนขาเดียวให้บุคคลนั้น ยืนตัวตรงยกขาข้างหนึ่งขึ้น จากพื้น 15 เซนติเมตร เริ่มนับ 1,000 1,001 1,002 จนกว่าจะครบ 30 วินาที หากตัวเซวางเท้าลงเขย่งหรือใช้แขนทรงตัว แสดงว่าบุคคลนั้นน่าจะอยู่ในภาวะมึนเมาสุราแล้วครับ
1028 1029 1030
แต่ถ้าทำได้แบบนี้ผ่านเลยครับ ด้วยความหวังดีจากกระทรวงสาธารณสุข ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ